เมื่อเราอายุ สี่สิบ บวก เราก็จะเข้าวัยกลางคนแล้ว สำหรับหลายคนก็ มีการตื่นรู้จากจิตวิญญาณ และก็ความต้องการของชีวิต แต่บางคนก็ยัง หลงอยู่ในดงของโลกวัตถุ แต่อย่างไรก็ตาม เราสามารถมีปัจจัยสี่ได้ เพราะเรายังเป็นมนุษย์อยู่ แต่ก็หลายคนเป็นทุกข์ ทั้งๆที่มีทุกอย่าง แต่ก็เหมือนรู้สึกว่า ยังไม่มีครบทุกอย่าง นั่นก็คือการที่เรา อยากได้อยากมีจนเกินตัว มันทำให้เราลำบาก ทำให้เรา ขวนขวาย แล้วก็ ไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง หลายคนคิดว่าการทำงานเยอะๆ ทำงานให้หนักเป็นเรื่องดี แต่ทุกคนรู้ไหมว่าร่างกายของเราก็มีขอบเขต มีขีดจำกัดที่จะต้องใช้กล้ามเนื้อร่างกายของเราเช่นเดียวกัน เราใช้เขาเยอะๆ เขาก็เหนื่อย เขาก็ล้านะคะ หาเวลากลับมาดูแลร่างกายแล้วก็จิตใจกล้ามเนื้อของเราบ้าง ทำงานเยอะมันไม่ผิดหรอก มันได้เยอะมันก็จริง แต่ถามตัวเองว่าเราทำไปเพื่อ ทำไปเพื่อเราตัวเองหรือว่าทำเพื่อคนอื่น ถ้าทำเพื่อตัวเองได้ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งดี แต่ถ้าคุณทำเพื่อคนอื่น คุณอยากเห็นคนอื่นมีความสุข คุณอยากทำให้คนอื่นพอใจ คุณอยากทำให้คนอื่นเห็นว่า คุณก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ทุกคน โดยเฉพาะคนใน สิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่นะคะ ไม่ว่าใครก็ตาม คุณอยากจะให้ คุณอยากจะช่วย แต่จริงๆแล้วคุณเหนื่อยมาก บางทีคุณรู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อย และไม่กล้าบอกว่าเราเหนื่อย เพราะเราเป็นหญิงแกร่งไง เราเป็น The Bag นะคะ ตั้งแต่ปูเป้กลับมาเปลี่ยน การกระทำแล้วก็ความคิดของตัวเองนะคะ รักตัวเอง กลับมาเมตตาตัวเอง เมตตาร่างกายจิตใจของเรา เราทำเพื่อตัวเองบ้าง เพราะ ร่างกายและจิตใจของเราเขาก็ต้องการความรักจากเราเช่นเดียวกัน บางคนรักและเมตตาแต่กับคนอื่น แต่กลับใจร้ายกับตัวเอง แล้วก็มาบ่นว่าชีวิตมันไม่เป็นดั่งใจ ทำอะไรมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเราเอา พลังงานไปวางไว้ผิดจุด เราเอาความรักไปฝากไว้กับคนอื่น ความสำเร็จไปฝากไว้กับคำชม และเราเอาร่างกายของเราไปฝากไว้กับสิ่งที่ทำให้เราต้องทำงานหนักในทุกๆวัน ลองกลับมาทบทวนตัวเองบ้างนะคะ โลกภายนอกเรียนรู้ได้ไม่ผิด แต่ สิ่งที่จะอยู่กับเราตลอดไปนั่นก็คือความแข็งแกร่ง จากข้างในของเรานั่นเองค่ะ